ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร แต่เราคงไปไม่ถึงอย่างวันสุดท้าย
ฉันพูดความจริงนะคะ คุณเคยรู้ไหมคะ ว่ารังรองอ่ะ มีกรุ๊ปเลือดคนละกรุ๊ปกับคุณแล้วก็กับแสงล่าด้วยอ่ะ เด็กคนนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณเลยนะคะเขาไม่ใช่ลูกสาวคุณนะ
แสงล่าทำแท้งไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นจริงๆนางรองเป็นใครก็ไม่รู้ที่เข้ามาแอบอ้าง เขาหวังที่จะได้มรดกทั้งหมดของคุณเขาต้องการจะทำลายทุกอย่างของเรานะคะ
อืม
ยาก่อนนอนค่ะคุณพ่อ
อืม ขอบใจนะลูก
คุณพ่อมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็เอ เรื่องต่างๆที่มันวุ่นวาย พ่ออยากให้มันจบลงไปสักที
ก็ถ้าคุณพ่ออยากจะให้มันจบ ทำไมคุณพ่อไม่หย่ากับคุณปานให้มันเสร็จไปตั้งแต่เมื่อวันก่อนล่ะคะ
ถึงพ่อจะเซ็นใบหย่าให้ไปก็ใช่ว่าเรื่องวุ่นวายมันจะจบ แต่มันก็มีวิธีนึง ที่จะทำ
วิธีอะไรล่ะคะ
เราไปตรวจดีเอ็นเอด้วยกัน มันเป็นวิธีเดียวนะลูกนะ ที่จะทำให้ไอ้ปัญหาคาใจปานลวีก็จะจบสิ้นที
นี่ นี่แสดงว่า คุณพ่อเชื่อ เชื่อคำโกหกของผู้หญิงคนนั้นเหรอคะ
โทษลูกพ่อบอกแล้วว่า
คุณพ่อคุณพ่อเชื่อเขา คุณพ่อไม่เชื่อถือในตัวหนูใช่ไหมคะ
อ้าว ไม่ใช่อย่างนั้นนะลูก
คุณพ่อ ถ้าคุณพ่อคิดแบบนี้คุณพ่อไล่หนูออกจากบ้านไปเลยก็ได้ค่ะ
อ้าว
ในเมื่อคุณพ่อไม่เชื่อหนูคิดว่าหนูโกหกสร้างเรื่องคุณปานคุณโชติขึ้นมาแล้วก็ ถ้าคุณพ่อเชื่อถือเขามากกว่าหนู คุณพ่อก็ไม่ต้องเห็นหนูเป็นลูกต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูลาคุณพ่อแล้วนะคะ
ลองลองลูกเข้าใจผิดนะเดี๋ยวลองลอง อะไรกันนะ
โอ๊ย
ลองลองลูก ออกมาพูดกับพ่อก่อน
ไม่ค่ะ เราไม่มีอะไรจะต้องคุยกันอีกแล้ว ในเมื่อคุณพ่อไม่เชื่อใจหนู เราก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วค่ะคุณพ่อ
โถ่เอ้ยลองลอง คือ คือพ่อแค่ต้องการผลตรวจดีเอ็นเอเนี่ยไปยืนยันคุณปานเท่านั้นเอง ไม่ใช่พ่อไม่ได้เชื่อใจนะ พ่อเชื่อใจลูก
ไม่จริงค่ะ ที่คุณพ่อพูดแบบนี้เพราะว่าคุณพ่อเชื่อใจคุณปานมากกว่าหนู คุณพ่อคิดว่าหนูโกหก คุณพ่อดูถูกหนู ในเมื่อคุณพ่อคิดแบบนี้ หนูก็จะไม่อยู่ในสุริยาทิตย์นี่อีกแล้วและหนูก็จะไม่กลับมาที่นี่อีก คุณพ่อได้ยินไหมคะหนูจะไม่กลับมาที่นี่อีก ถ้าหนูไม่ได้รับความไว้วางใจจากคุณพ่อคุณพ่อจะไม่ได้เห็นหน้าหนูอีกนะคะ
เฮ้ย
อีแสงล่าน่ะมันตายไปหลายเดือนแล้วนี่คุณส่วนลูกสาวของมันน่ะก็ย้ายเข้าไปอยู่ในกรุงเทพได้ข่าวว่าไปเป็นลูกสาวเศรษฐีเออว่าแต่คุณเถอะมีอะไรกับมันเหรอ
คือฉันอยากรู้ว่าลูกสาวของแสงล่าที่ชื่อรังรองนะคะเป็นลูกแท้ๆของเขาหรือเปล่าหรือว่าเขาไปเก็บเด็กที่ไหนมาเลี้ยงอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้นะแต่ตอนนางแสงล่ามันย้ายมาอยู่ที่นี่อ่ะมันก็มีลูกติดมาแล้วแต่มันจะย้ายมาจากไหนอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อ อีแสงล่าขี้เมานี่เอง อีเนี่ยใครๆก็รู้จักกันทั่วตลาดนะคุณอุ้ยมันร้ายนะเมาตั้งแต่เช้าจดเย็นเลย
แล้วไม่ทราบแสงล่าเขาเคยรับเด็กมาเลี้ยงไหมฮะ
นี่คุณอย่างอีนางแสงล่าจะมีปัญญาที่ไหนไปเอาเด็กมาเลี้ยงกินยังไม่มีเลยอีรองนะโตขึ้นมาเป็นผู้เป็นคนได้นี่ก็บุญแล้ว
อ่ะแล้วแสงล่าเขาทำงานอะไรอะคะ
โอ้คุณอีนางแสงล่าเนี่ยเหรอมันไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยวันๆนะขอทานเขากินแถมลูกมันขี้ขโมยอีกติดคุกติดตารางมาตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
เดี๋ยวนะคะ แสงล่าเคยขอทานด้วยเหรอคะ
มันน่ะขอเป็นอาชีพเลยนะคุณส่วนใหญ่อะจะไปขอตามงานวัดน่ะ
ขอทานตามงานวัดนะ
ป้า
นี่คือวัดที่เรามาทำบุญคราวที่แล้วนี่โชติ
ครับ พี่ประวิตรบอกว่าลูกของคำแปงถูกขโมยจากเนี่ยฮะ
มันจะเป็นไปได้เหรอโชติ ที่แสงล่าจะเกี่ยวข้องกับคำแปงอ่ะ
คุณปานอย่าลืมนะครับ รังรองกับคำแปงนี่มีกรุ๊ปเลือดเดียวกัน และนี่เหตุการณ์ก็พ้องกันเหลือเกินน่ะ ผมว่าสวรรค์อาจจะอยู่ข้างเราแล้วก็ได้ฮะ
อาตมาจำไม่ได้หรอกโยม เรื่องมันนานตั้งยี่สิบปีมาแล้ว และอีกอย่างนะ ขอทานมันเยอะแยะที่เข้ามาในวัด อาตมาจำไม่หวาดไม่ไหวหรอกคุณโยม
งั้น ลองดูรูปนี้หน่อยได้ไหมคะเผื่อว่าหลวงพ่อจะจำได้บ้าง หลวงพ่อพอจะจำผู้หญิงในภาพนี้ได้บ้างไหมคะ เขาเคยเข้ามาขอทานที่นี่บ้างหรือเปล่า
เสียใจด้วยนะโยม อาตมาจำไม่ได้จริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะ
จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
งั้นเรากลับกันเถอะ บางทีคำแปงกับแสงล่า อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันอย่างที่เราคิดก็ได้นะ
ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชักคุ้นคุ้นขึ้นมาละ โยมแสงล่าที่สีซอขอทานใช่ไหม
ใช่ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อจำได้แล้วครับ
เอ้ยทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ โยมแสงล่าเนี่ยเป็นคนบาปจริงๆกินเหล้าเมาตลอดเวลา เวลามาขอทานในวัดเนี่ยต้องระมัดระวังตัว เพราะมันมือไวชอบขโมยของ แม้แต่ของพระของเจ้ามันก็ไม่เว้น ครั้งหลังสุดเนี่ยนะ มันมาที่นี่ ก็เอาซอมาทิ้งไว้แล้วบอกว่าไม่มีเงินกินข้าว อาตมาเวทนาก็ให้เงินมันไปแล้วบอกมันว่า ถ้าไม่เลิกเหล้าไม่ต้องมาเอาซอคืน
แล้วหลวงพ่อครับแล้วไม่ทราบซอตัวนั้นยังอยู่ที่หลวงพ่อป่ะครับ ซอสามสายนะฮะ ธรรมดาขอทานเนี่ยจะใช้ซออู้กับซอด้วงนะฮะ แต่แสงล่ากับใช้ซอสามสาย
ไม่เหมือนคนอื่นสิดี โชติ ถ้าเกิดแสงล่าเป็นคนขโมยลูกของคำแปงไปจริงๆอ่ะ ถ้าคำแปงเห็นซออันนี้เขาจะจำได้ไหม
ก็ต้องลองดูครับ ผมว่าถ้าคำแปงอาการดีขึ้นก็คงจะจำได้
ฉันอยากขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเหลือคุณรังสีและตระกูลสุริยาทิตย์ด้วยเถิด ขอให้คำแปงหายจากอาการเสียสติ และจำทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยเร็วด้วยเถิด